ก็ สวัสดี FC นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะ ของงวดวันที่1มีนาเดือนที่3ของปีนี้เนาะ ก็มาลง เด่นบนแล้วก็3ตัวบนนะคะ ในคลิปที่2นี้คลิปแรกก็ลง2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็เด่น 10หน่วยกับเด่น ล่างไปให้แล้วเนาะเพื่อนๆก็ลองไปเปิดย้อนหลังดูหรือคนที่ดูแล้วก็คงจะเข้าใจเนาะ โอเคนะคะ แอดก็จะบอกว่า เด่นบนเนี้ยเชื่อถือได้เพราะว่าแอดใช้ สำนักดังๆน่ะ อย่างน้อยสุดก็20กว่าสำนักเนาะเนี่ยงวดที่แล้วใช้36สำนักนะคะ ได้เด่น357นะคะก็เข้าไปเนาะ งวดก่อนก็ใช้27สำนักก็ ครึ่งหนึ่งเลยหลุดเนี่ยก็เข้า6กับ9นะคะ <coughs> ให้เพื่อนๆสังเกตดูถ้าชนตัวเดียวต้องซื้อกันมาถึงล็อกที่4เลยนะคะถึงล็อกที่ตัว4เนี่ย แต่ถ้าชนอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูสถิติเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าชน3ตัวนะจะมาในช่อง1เนี่ย2ตัว3ตัวเนี่ยช่อง1ช่อง2เนี่ย เพื่อนๆก็ ลองไปดูย้อนหลังเอาเนาะเนี่ย ก็ใบที่1ใบที่2ใบที่3เข้ากำลังเข้าใบที่3นะคะใบที่2เต็มแล้วเนาะ อันนี้ก็ใช้40สำนักก็ชนกันที่ อันนี้นะถ้าหลุดไปประมาณเกือบครึ่งก็8มานะคะแต่ถ้าหลุดครึ่งหนึ่งก็6กับ7นี่ต้องติดนะคะ6กับ7เนี่ย แอดคิดว่า3ตัวนี้ไม่หลุดใน3ตัวบนนะ ที่เหลือเนี่ยตัดเป็นดับได้หมดเลยนะเพื่อนๆ แต่ก็ซื้อน้อยเอาเนาะแต่ถ้าจะให้แน่คือนี่เลยค่ะมาช่องนี้เลยไม่หลุดแน่นอน เพราะว่าเลข10ตัวในเลข5ตัวมันต้องติดอยู่แล้วจริงไหมเพื่อนๆ แต่แอดเน้นเนี่ย3ตัวแรกเนี่ยนะเพื่อนๆก็มี8นะคะกับรอง6 7เนาะ เพื่อนๆ โอเคนะแอดก็จับ3ตัวมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะอ่านทวน3ตัวให้เลย อันนี้เมื่องวดที่แล้วนะคะ3ตัว เดี๋ยวนะ อันนี้3ตัวนะคะก็มีชุดเด่นที่แอดเสียดายมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะ แล้วก็คู่โต๊ดก็เข้าเห็นไหม เด่นคู่โต๊ดงวดนี้แอดก็จะจับแบบนี้ให้เนาะ เพื่อนๆ นี่นะ นี่ค่ะ อันนี้คู่ ในคู่โต๊ดเอาก่อนก็ได้อ่ะคู่โต๊ดนะคะก็จากที่เลขเด่นนะเนาะ8 6 7เนี่ย จริงๆนะแอดเขียนน่าจะเขียนว่าเด่นเนี่ยเด่นคู่โต๊ดเลยเนี่ย คือเนี่ยเลข3ตัวแรกเนี่ย แล้วก็ทีนี้เป็นรองนะเพื่อนๆที่ไม่ได้ขีดเนี่ยนะคะ เน้นเลยนะคะ3ชุดนี้นะคะแล้วก็นี่คือชุดรองเนาะ เพื่อนๆก็คงเข้าใจเพราะมันเด่น 8นะคะรอง6กับ7ที่เหลือนี่ก็0กับ0กับ2นะคะไปจับคู่ เลขจับคู่นะคะ แต่ก็เน้นนะเน้น3ตัวนี้นะ โอเคเนาะเราก็จะมาดูชุด <coughs> 3ตัวบนนะคะเพื่อนๆชุด3ตัวบน แอดก็วางเด่นให้เลยเนี่ย7กับ8เด่น110หน่วยนะคะไม่ปักหลักเนอะ ก็มี508 908 108 198 169 069 569 106 506 509 012 502 109 309 409 306 706 806 701 703 807 407 408 907 507 579 185 516 512 510 เอ้ย501อ่านกลับ301 503 403 405 8 6 7เพื่อนๆอันนี้แอดก็ยังไม่ได้ปักหลัก 100% เนาะเพราะว่าเดี๋ยวแอดต้องดูหลัก หน่วย10ร้อยอาจารย์ไหนให้ที่ว่าแม่นๆน่ะต้องเอามาจับชนนะตอนนี้ยังลงไม่ครบอาจารย์เท่าไหร่เนาะ ชุดที่สรุปนะแอดก็จะจับหลักตามที่ว่าแอดได้มา10หน่วยร้อยเด่นเนาะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ไปจับก่อนได้นะคะ นี่แอดจับคร่าวๆมาให้เนาะเพื่อนๆก็ คลิปก็มีแค่3ตัวนะคะกับเด่นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเพื่อนๆเด่น เลขเด่นนะคะเพื่อนๆ แอดบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆซื้อหวย3ตัวบนนะคะขอให้มี3ตัวนี้ติดนะคะถ้าไม่มีนี่ก็เล่นน้อยเอาเนาะ เล่นให้น้อยลงนะเพราะว่า สถิติก็เห็นกันอยู่เนาะ สถิติแทบจะไม่หลุดเลยสักงวดเดียวออกเบิ้ลออกหามก็ยังไงก็ติดนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกัน เนี่ย ตั้งแอดเริ่มทำสถิติมาให้เพื่อนๆดูแต่มันมากกว่านี้นะคะตั้งแต่1 มิถุนายนนะคะ ปี66นะ เพื่อนๆอันนี้คือใบที่3เนาะ เพราะว่าสำนักหวยที่ดังๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่จะหลุดเกินครึ่งน่ะ แอดเอามารวมเนี่ยคือเด่นบนนะคะเด่นบนเนี่ย มันน้อยมากที่จะหลุดเกินครึ่งน่ะ อันนี้ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยถ้าหลุดครึ่งหนึ่งก็นี่เลยค่ะ6กับ7ต้องมานะคะ อันนี้ เป็นเรื่องจริงเลย เล่นเป็นคู่โต๊ดไว้ได้นะคะถ้าใครมีเด่นที่ว่าคิดว่าจับคู่เนี่ยที่เหลือเนี่ยเป็นเลขจับคู่เพื่อนๆดูนะแอดจะลงให้ครบ10ตัวเลยและเพื่อนๆก็ดูการชนของแต่ละเลขนะคะอันนี้ชน11เนี่ยมาเป็นเลขเป็นเลขจับคู่เห็นไหมคะเลขคู่ชน11เนี่ยจาก31เนี่ย เลขที่จะจับคู่นะน้อยมากที่จะมา4มา6นะจาก20กว่าสำนักอะ เพื่อนๆลองไปดูเอาเนาะ สถิติที่แอดให้ไปอ่ะมันก็จะอยู่ไปประมาณนี้เลขจับคู่ น้อยมากค่ะที่จะมา4ชน4 5สำนักเนี่ยแล้วมาเป็นเลขจับคู่เนี่ยเพื่อนๆลองพิจารณาดู โอเคอันนั้นเพื่อนๆก็แคปเนาะเดี๋ยวแอดก็จะ จบการไลฟ์แล้วจบการ ลงคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าคุยมากเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ เข้ามากดติดตามเพิ่มให้แอดด้วยนะใครเข้ามาดูแล้วยังไม่กดติดตามนะคะตอนนี้แอดมีแค่800กว่าเองนะคะ ได้สัก1,000นึงแอดก็ดีใจแล้ว นี่ก็ทำมาก็เป็นปีแล้วนะคะลงเป็นร้อยคลิปแล้วก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไม่มีคนกดติดตามเราเลย แต่ว่าก็ดูก็ร้อย คลิปหนึ่งก็100ขึ้นมั่งบางทีก็ไม่ถึง100เนาะ แต่แอดก็ทำนะเพราะว่ามันก็ดีก็อยู่เฉยๆมาแบ่งปันเนาะ มาแบ่งปันให้กันเพราะแอดก็ชอบนั่งทำเลขอยู่แล้วค่ะก็เลยมาวางให้ เพื่อนๆคนไหนเข้าไปในแอด ในเฟซของอาจารย์วันชัยนะคะ แคปเอาไปลงได้นะคะอนุญาตเพราะว่าแอดก็ไปลงให้แกแต่ตอนนี้แอดก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเพราะมันต้องเขียนทั้งสองใบเนาะ เพราะในอาจารย์วันชัยนี่แอดใช้ชื่อ แอด กิตติมานะคะ แล้วแอดก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย ก็เลยมาลงที่นี่ที่เดียวเพื่อนคนไหนแอดอนุญาตนะคะคลิปไปบอก ไปแบ่งปันในเว็บของอาจารย์วันชัยได้นะคะ โอเคนะคะก็ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ